อ่ะ นี่นะคะ ในที่สุดฉันก็ทำคลิปอัปเดตให้พวกแกเรื่อง e-homeless ฉันเอากล้องวงจรปิดมาให้ดูด้วย ดู ตอนแรกนะมันจะมีรถขับมาก่อน มันจะมีรถขับผ่านมาอะรถขับผ่านมาแล้วอะ เสร็จปุ๊บดูมุมซ้าย ตอนแรกมุมขวารถผ่านมามุมซ้าย เห็นกระบะสีเหลืองไหม นี่เน่เงามาแล้วหยิบฟึบหยิบฟึบเสร็จปุ๊บนี่เลยอีคริสติน่าอีนี่เลย หลังจากตอนนี้เนี่ย แม่งก็เดินกลับไปที่รถ RV แล้วก็มาใส่วิกสีชมพูแล้วก็มาหลอกกูพูดเหมือนว่าแบบเห็นใจกูที่ทำของหายอ่ะอันนี้จากอีกมุมหนึ่งอันนี้จากอีกมุมหนึ่งโอเคนะ ไหน เดี๋ยวจะเห็นรถผ่านไปทางขวา เสร็จปุ๊บมันจะเดินมาทางซ้ายอันนั้นไงหยิบไปแล้วหยิบไปแล้วนั่นเลยนั่นคืออีเจ้าของหมา และอีคริสติน่านะมันมาหลอกฉันว่าแบบ โอ้ฉันน่ะเดินหมาให้เขานะฉันไม่รู้เรื่อง แล้วมึงเดินหมาให้เขาเนี่ยแล้วมึงยืนมองเนี่ยมึงยืนมองมึงไม่รู้เรื่องฮะ ยังไงอีคริสติน่ามึงยังไง อีฮาพอกูเอาวิดีโอนี้ไปให้ดูเท่านั้นแหละมึง นี่แหละคือต้นเหตุของการจิกหัวเต็นท์ป้ายความผิดให้เพื่อนเพราะว่ามันกลัวว่ากูน่ะ จะเอาเรื่องมันเพราะว่าเห็นมันอยู่เนี่ยเห็นมันอยู่เนี่ยเห็นเยอะกว่าใครเห็นในฉาก screen time มากกว่าเพื่อนไม่รู้กี่เท่า แหมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องน่ะเดินย้อนกลับไปเดินย้อนกลับไปสมทบตัวกันนั่นพวกมึง เคยอัปเดตไปแล้วแต่มันอยู่ในคลิป LIVE แล้วก็คือมันตามดูยากอ่ะฉันก็เอามารวมไว้ตรงนี้ให้แล้วกันนะ เชิญค่ะ
วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ เหตุการณ์กระเป๋าอะไรก็ว่าไป แล้วก็หลังจากวันนั้นอ่ะ ก็ยังมีการแบบประสานงานกับ mini boss ที่ทำงาน ที่เป็นหัวหน้า shift ว่าแบบ เขาก็จะเป็นคนแบบประสานงานกับเจ้าของที่ไปขอกล้องแบบ คลิปวิดีโอจากร้านข้างๆ แล้วก็แบบเป็นคนที่อยู่ที่ shop ตลอดอะไรเงี้ย พอแบบ อีรถ RV มันอยู่แถวนั้นช่วงหลังๆแบบช่วงแรกๆก่อนที่แบบ ช่วงแรกๆหมายถึงว่าหลังจากที่ เกิดเหตุการณ์ homeless versus homeless ไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปแจ้งตำรวจ แล้วเราก็ไม่ได้กลับไปอีก เพราะว่าเราก็เหมือนแบบตอนนั้นเราก็แบบไม่ค่อยโอเค มีความ traumatize แล้วก็แบบไม่อยาก คุยกับเขาอีกอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปทักหา ไม่ได้ไปเดินไปหาอะไรเงี้ย คือไปทำงานก็คือไปทำงาน แล้วก็ออกมา แล้วก็แบบพยายามไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ก็คือมีอัปเดตมาจาก mini boss ตอนก่อนหน้านี้นะ ว่าแบบ เขาติดต่อมาว่าเนี่ยเจอมือถือว่าจริงๆแล้วว่าชักกี้อ่ะไปเจออะไรเงี้ย แต่ว่าแบบมัน crush มากเลย มันแบบสภาพมันบูบี้อะไรเงี้ย ยังจะเอาไหมอะไรเงี้ย แล้วกูก็เหมือนแบบเขาก็ถามว่าแบบยังไงปอกอะไรสีอะไรเงี้ย ฉันก็บอกว่ามือถือฉันนะสีเขียวมิ้นท์ ปอกใสอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเป็น iPhone 12อะไรเงี้ยป่ะเขาก็บอกว่าเออมันบอกว่าแบบสีเขียวอะไรเงี้ย ฉันก็แบบว่าลุ้นไงแล้วในใจก็เหมือนแบบ ทำไมถึง crushed นี่ว่าคือเหมือนทำไมมือถือแบบบูบี้พังพินาศคือมือถือเนี่ยเลิกอัปเดตไปตั้งแต่เช้า ก่อนหน้าที่จะ homeless versus homeless ก็คือ คืนที่ไปหาแล้วก็ นางก็ ไปพยายามจะหลอกล่อบอกว่าเอาของมาคืนฉันอะไรว่าคืนนั้นน่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นมือถือเลิกอัปเดต Find my iPhone คือแบบ no longer can find <laughs> แบบมันเลิกอัปเดตตอน 6 โมงเช้าแล้วแบบ พอตอนประมาณแบบ 9 โมง 10 โมงอะไรเงี้ยก็ versus versus homeless homeless versus homeless แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฉันก็ไปแจ้งตำรวจไม่ได้ติดต่ออะไรอีกจนกระทั่งมินิบอสมาบอกว่า เนี่ยอีคริสติน่า RV เนี่ยอีรถ RV เนี่ยมันมาบอกว่าเจอมือถือคนที่เจอคือชักกี้ <laughs> อีชักกี้ที่แบบนั่งดูดยาอยู่หน้าเต็นท์ แล้วก็บอกว่าเจอหล่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าบอกว่าสีเขียวอะไรเงี้ยกูก็ของกูสีเขียวอะไรเงี้ย ปรากฏว่า กูก็รอคือมันคือความรอคอยที่แบบ ไม่มีใครตอบสนองกับมึงอะไรเงี้ยรอตำรวจด้วยรอตำรวจติดต่อเขาบอก detective 3 วัน ผ่านมา2 อาทิตย์กว่าแล้วยังไม่ติดต่อกูก็คือฉันก็พยายามแบบว่าฉันก็ถามแบบรุ่นพี่อะไรที่เขา ค่อนข้างรู้ระบบอะไรเงี้ยว่าแบบ ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยปกติถ้าแบบว่าคือแกนึกภาพออกมาว่ามันมีคดีแบบว่าปล้นฆ่าทำร้ายร่างกายอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะอะไรเงี้ยคนเขาก็จะแบบไม่ค่อยมาสืบกับเรื่องของสูญหายไปกับ homeless อะไรเงี้ยนึกออกมาเขาก็ไม่ได้แบบ พอสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย หรือว่าแบบ ถ้าจับได้ก็ เรื่องใช้บัตรอะคือฉันแค่แบบว่าอยากให้เขาแบบ ไปหาว่าแบบมันใช่ไหมมันใช่จริงๆไหมอะไรเงี้ยแบบถ้าเขาคือถ้าฉันไปขอกล้องวงจรปิดเองอะเชฟรอนชาร์จฉัน250เหรียญเพื่อแค่ที่จะเข้าไปดูกล้องวงจรปิด แต่ถ้าเป็นตำรวจก็คือฟรีแล้วมันก็มีหลายที่แล้วฉันก็คือแบบสืบมาหมดแล้วทุกที่อะไรเงี้ยแต่คือ เขาก็คงไม่ไปดูอะ <laughs> แบบฉันก็เขาก็บอกเพื่อนเพื่อนที่รู้ระบบอะเขาก็บอกว่า แต่จริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราแบบจิกเราตามอะไรเงี้ยเขาก็ต้องตามเขาก็ต้องไปดูให้อะไรเงี้ยฉันก็แบบพยายามโทรไปที่สถานีตำรวจอะไรเงี้ยขอก็ ไปที่ department ที่ดูแลเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ ไม่มีคนรับอะไรเงี้ยฉันก็ทิ้ง message เอาไว้ก็ไม่มีใครโทรกลับมาฉันก็รู้สึกว่าเขาคงยุ่งอะไรเงี้ยถ้าจะต้องแบบไปที่สถานีตำรวจแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไรมันก็คือ เราคือคนที่เสียเวลาด้วยนึกภาพป่ะฉันก็เลยแบบเหนื่อยที่จะเสียเวลากับเรื่องนี้แหละแล้วก็แบบ ทางตำรวจก็คิดซะว่าทำใจไปเถอะ <laughs> แล้วก็แบบ ส่วนไอ้เรื่องมือถืออะฉันก็รอ รอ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 จนกระทั่ง mini boss ส่ง message มาบอกว่าอ๋อเนี่ยคือมือถือที่เขาเอามาให้ดูมึงเป็นมือถือ2เครื่องที่แบบ มึงมันต่ำกว่า iPhone 3อ่ะนึกภาพป่ะเพราะว่าเครื่องมันมน ขอบมันยังไม่เป็นเหลี่ยมเลยมันยังเป็นมือถือที่แบบ iPhone เครื่องเล็กๆอ่ะที่ด้านหลังมันแบบมีอันนึงเป็นแบบ เทาครึ่งนึงอีกอันนึงอีกครึ่งนึงมันดำอ่ะนึกภาพป่ะมันคือแบบรุ่นเก่าแบบ ไม่ใช่แล้วเขียวอะไรไหนเขียววะมึงอันนึงเทาอันนึงเทาดำอะไรมึงไอ้เหี้ยแบบโคตรมั่วแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็แบบไม่ครัช ก็ดูมันมือถือ2อันธรรมดาคือแบบ ฉันเหนื่อยที่จะตามอ่ะฉันรู้สึกว่าไปก็จะเจอโกหกไม่สบอารมณ์เปล่าๆนึกออกปะคือช่วงแบบ เอาจริงๆนะหลังจากเหตุการณ์นั้นครั้งแรกกลับไปทำงานกูเหมือนแบบ anxiety แบบนั่งอยู่ในรถอะในรถคันที่แบบ ไม่รู้ว่าคันเดียวกันด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่แบบ คือแบบไม่โอเครู้สึกไม่โอเครู้สึกจิตใจไม่โอเคเลยเหมือนแบบ คิดนู่นคิดนี่ตลอดแล้วก็แบบว่าโมโหจนน้ำตาไหลนึกภาพไหมแล้วก็คือแบบว่าเพื่อนขับรถไปเพื่อที่จะไปทำงานเนี่ยฉันนั่งข้างคนขับเนี่ยแล้วฉันก็เหมือนแบบไม่โอเคแบบ หายใจหายใจเปิดหน้าต่าง <laughs> คือเหมือนแบบเหมือนแบบหายใจไม่ออกเหมือนแบบรู้สึกไม่โอเคอ่ะ แล้วก็แบบ แต่ว่า ตอนแรกฉันยังคิดเลยนะว่าไอ้เชี่ยหรือว่ากูจะแบบทำงานที่นี่ไม่ได้แล้ววะแบบไม่โอเครู้สึกไม่โอเคไม่อยากอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วแบบ แต่ว่าสุดท้ายฉันก็รู้สึกว่าแบบแกงานนี้คือสะดวกฉันแบบ เขามีงานแล้วคือเราสะดวกเขาสะดวกก็มีโอกาสที่จะทำเงินอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องแบบ say goodbye กับโอกาสดีๆเพราะว่า มีคนมาทำให้กู traumatize นึกออกปะกูก็รู้สึกว่าไม่กูต้องไม่ traumatize มันต้องโอเคอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วก็แบบตอนนี้ก็โอเคละก็ไม่ได้ traumatize แล้วกูแบบ กูพอละกู เลิกคิดอยากฆ่าทำลาย <laughs> ก่อนหน้านั้นคือต้องไปเปิดซีรีส์ Revenge อะไรเงี้ยดูแบบ <laughs> การละครมากแล้วก็แบบ สุดท้าย ก็จบลงที่เหมือนแบบ วันหนึ่งฉันโผล่มาทำงานแล้วรถ RV ก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะ คือแบบอยู่ๆเขาก็ไปแบบฉันรู้สึกว่าคือร้านแถวนั้นอะก็มาคุยกับฉันคนที่เขาให้กล้องวงจรปิดอันแรกอะเขาก็มาบอกว่า เนี่ย คนแถวเนี้ยเขาจะขายบ้านพอดีแล้วก็แบบ ทุกหัวระแหงแบบ neighbor แถวนั้นอะแต่แบบเพื่อนบ้านแถวนั้นร้านค้าแถวนั้นอะไรเงี้ยมีความแบบไม่ค่อยโอเคกับไอ้รถ RV นี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบอยากให้ย้ายไปอยากให้ออกไปจากตรงนี้อะไรเงี้ยคนที่เขาจะขายบ้านก็รู้สึกว่าแบบ การมีแบบมีรถ RV พอมันมีรถ RV นึกภาพปะคือแบบพอบ้านมันมีพื้นที่เท่านี้แล้วมันแบบมีกระจกรถ RV บ้างมีแบบด้วยสภาพด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนมี object ชิ้นใหญ่มีของชิ้นใหญ่มาตั้งเอาไว้ไม่ขยับเขยื้อนแล้วก็แบบ คนอยู่อาศัยเนอะมันก็จะต้องมีของวางอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนแบบอุ๊ยระเกะระกะหรืออะไรเงี้ยนึกภาพปะเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยมีแต่คนบ่นหรืออะไรเงี้ย <chuckles> กูก็แบบกูเข้าใจนะมึงความแบบ homeless ต้องมีของมีข้าวบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าไปอยู่ตรงไหนคนเขาก็จะไม่ค่อยอยากให้ไปอยู่เพราะว่ามันจะทำให้แบบ พื้นที่มันดูแบบดูไม่ไฮโซอะไรเงี้ยดูไม่แบบว่าไม่ปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยนึกภาพปะอะไรประมาณเนี้ยคนก็จะแบบ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ <chuckles> ฉันไม่รู้แกฉันเลิกตามไงฉันแบบฉันปล่อยวางเหมือนกับว่าแบบ กูมาทำอะไรของตัวเองดีกว่าที่จะแบบ <chuckles> นึกภาพปะมึงกูแบบ กูประสาทตอนนั้นนะประสาทจนถึงขั้นแบบ พอแล้วแม่ง acting ทำไม acting แม่งไม่ได้เงินกูจะต้องไปทำงานที่กูได้เงินพอกูได้เงินกูก็จะได้ไปซื้อ บ้านแม่งอยู่ไกลๆแล้วกูก็จะได้ซื้อรถที่แม่ง อัดร่างเข้าไป2คนแล้วกูก็จะได้ขับรถนี้ไปที่กระท่อมของกูแล้ว <chuckles> เหมือนในหนัง บีบคอมัน <chuckles> คือเหมือนแบบมึง กูไปถึงขั้นนั้นแล้วตอนนั้นนะที่เหมือนแบบ กูต้องไปทำงานที่กูได้เงินเยอะๆแล้วไม่ได้แล้วกูต้องเอาเงินมาใช้ในการแก้แค้น <chuckles> แล้วเผลอเจอแล้วคือแบบว่าคิดในใจเหมือนแบบ กูจะไปคุยกับจิตแพทย์ เดี๋ยวแล้วพอกู <chuckles> คุยกับจิตแพทย์เดี๋ยวจิตแพทย์ฟ้องตำรวจอีกหาว่ากูจินตนาการ torture fantasy <chuckles> กูแบบตอนนี้แบบดู The Purge The Purge กูแบบ I'm American I have rights <chuckles> แต่กู not American ค่าใบเขียวใหม่อ่ะ540ค่า isometric ก็คือเหมือนแบบลายนิ้วมืออะไรพวกเนี้ยอีกแบบ80กว่าเหรียญรวมๆแบบ เอ้ยไม่สิ400กว่าบาทบวก80กว่าบาทรวมเป็นแบบ540บาทแล้วก็จะต้องมีค่าส่งมีค่าซองมีค่าอะไรต่างๆเงี้ยรวมๆแล้วฉันก็รู้สึกก็เหมือนแบบโอ้โหตายเกือบ600เหรียญอะไรเงี้ย ฉันก็เครียดว่าแบบ มันมีแบบ waive ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่า ด้วยเหตุฉุกเฉินจำเป็นไม่คิดค่านี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบขอลดอะไรเงี้ยก็ต้องก็แบบทำ research อยู่ในแบบเว็บ USCIS อะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้ ไฟล์นู่นไฟล์นี่อ่ะแบบ ใช้ทนายอะไรเงี้ยพอมาตอนนี้ก็คือแบบไม่ไหวละทนายไม่ไหวละ <chuckles> แล้วก็ นึกภาพออกไหมเหมือนแบบตังค์จะจ่ายยังไม่มีจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายทนายไม่ได้แล้วก็ต้องทำเองอย่างเงี้ยเพื่อนฉันก็เคยแบบเพื่อนฉันทำเองทุก step นะ เขาแบบเก่งมากในการอ่าน ทำหาข้อมูลอะไรเงี้ยคือแบบบางคนก็จะไม่มีความอดทนอ่านแล้วแบบ <chuckles> อะไรแบบ freak ก็ freak ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบก่อนหน้านี้พอมันยุ่งๆเยอะๆอ่ะก็เป็นทนายอะไรเงี้ยพอมารอบนี้ฉันรู้สึกว่าอ่ะ เอาว่ามึงฟอร์มเดียวอะไรเงี้ยนึกออกไหมลองทำดูอะไรเงี้ยก็อ่ะลองทำอ่านมันก็จะมีแบบ instruction มากับทุกอันอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะก็มีงงๆบ้างแต่ว่าก็พยายามอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ทำฟอร์มนั้น แล้วก็แบบทำอีกฟอร์มนึงที่เป็นฟอร์ม ว่าแบบขอไม่จ่ายค่าไฟฟอร์มนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องไฟล์ไปพร้อมกันไฟล์ออนไลน์ไม่ได้อีกแล้วต้องไฟล์แบบในเมลอะไรเงี้ย แบบในเป็นซองแบบเป็น physical แบบปริ้นออกมามึงเซ็นแล้วมึงส่งไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้องมีหลักฐานอะไรเงี้ยก็อ่ะเอา copy ไอ้ police report อะไรเงี้ยแล้วก็คือ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ3กรณีแบบเฮ้ยอยู่ๆตกงานอยู่ๆมีปัญหาต้องแบบ ต้อง provide evidence เหมือนกับว่าต้องแบบว่า มึงส่งหลักฐานมาด้วยนะว่ามึงลำบากยังไงแบบค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนยังไงหรืออะไรเงี้ยสำหรับฉันก็คือแบบว่า ค่าใช้จ่ายรายเดือนของฉันน่ะจะยังไงก็ตามอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันมีค่าใช้จ่าย ที่มาจาก ของสูญหายแล้วก็ต้องทดแทนข้าวของแล้วก็แบบเสียโอกาส แล้วก็ เริ่มงานใหม่มีแบบต้องจับจ่ายใช้เงินอะไรเงี้ยทำให้แบบ มันเป็น situation ที่รู้สึกว่า เราก็ไม่ได้แบบ เอาใบเขียวไปทิ้งหรือว่าเอาให้ใครไปแบบ มันก็เอาไปถูกเอาไปจากเราหรืออะไรประมาณนี้นึกภาพป่ะแล้วก็เฟรมเป็นประมาณนี้ คือหมายถึงว่า ก็เราก็แบบ เขียนจดหมายไปอะไรเงี้ย <laughs> กูแบบ AI ช่วยกูด้วยอะไรเงี้ยแล้วฉันก็แบบว่าฉันก็เรียบเรียงเรื่องให้มันดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ AI มึง analyze สิว่ากูเรียบเรียงเรื่องดีไหมอะไรเงี้ยแบบดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า อ่านให้ฟังว่าแบบ ขั้นแรกเธออธิบายสิ่งนี้ต่อมาเธออธิบายสิ่งนี้ต่อมาอันนี้เป็น lost opportunity ต่อมาอันนี้เป็น extra expenses อะไรเงี้ยกูก็แบบอ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรเงี้ยดูเล่าเรื่องแล้วก็แบบ แล้วก็แบบโอเค AI ตัด dramatic part ออกไปอะไรเงี้ย เพราะกูบางทีกูก็แบบ ฉันก็ต้องไปตามหา iPhone ของฉัน กว่า AI ก็ตัดไฟล์มา iPhone part ออกไป แต่ว่า ก็อันนั้นก็ส่งไปแล้ว ก็รอถ้าเขาอนุมัติก็
ไม่ approve นะคะ ไม่ approve จ้ะ ก็ต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดนะคะ <laughs> USCIS รักกูมาก ตีจดหมายกูกลับมานะคะ <laughs> บอกว่า ไม่ผ่านนะคะ กูก็ จัดการตัวเองไป มึงจัดการตัวเองไป นี่ก็เข้าปีใหม่แล้ว กูก็ไม่คิดเรื่องนี้อีกแล้ว แต่ว่า บางคนยังมาถามอยู่ฉันก็เลยแบบทำอันเนี้ยขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะ
เอาบัตรไปรูดบางที่ไม่ต้องใส่รหัส แล้วบางที่ก็คือ บางที่มันไม่ต้องใส่รหัส ฉันก็เลยงงๆ แล้วก็ฉันโง่เองด้วยแหละ ฉันก็ไม่ได้เซ็นหลังการ์ด แต่เอาจริงๆนะ เซ็นหรือไม่เซ็นหลังการ์ดบางที่เขาก็ไม่ดูจริง ฉันก็เคยอะไรเงี้ย อีหมาบูลด็อกก็หายไปจากสารระบบ ฉันก็ไม่เจอนางอีก ฉันก็ไม่ไปเดินแถวนั้น ฉันก็ไม่เจอนาง แล้วก็แบบ คือที่ฉันไปเจอนางอ่ะ ก็เพราะว่าฉันไปตามหาของ แล้วมันก็พิงอยู่แถวๆนางเว้ย คือกูไม่ได้ตามนาง นางบอกว่าฉันน่ะไปแบบสะกดรอยตามเขาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า ฉันก็ไม่เจอนางอีก แล้วฉันก็แบบวันไหนที่ผ่านไปแถวนั้นนะ ฉันก็แบบมองดูเต็นท์ อีเต็นท์ที่ถูกทำลายไปแล้ว มันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ แต่ก็ยังมี ก็ไม่แน่ใจว่ายังมี homeless อยู่แถวนั้นบ้างหรือเปล่า มันก็มีอยู่ประปรายแหละ ไม่รู้ว่าย้ายไปแถวไหน ไม่ได้ย้อนกลับไปที่แรกที่เจอ เต็นท์แรก แต่ช่างเถอะมึงกู พอละ พอละ แค้นแล้วเหนื่อย นึกออกปะ เราแค้นเราก็เหนื่อยเอง เสียเวลาเอง ช่างหัวเถอะ กู ทำตัวให้กูไม่ homeless ดีกว่าไอ้เหี้ย มัวไปเครียดแค้นสุดท้ายต้องไปเป็นเพื่อนบ้านมัน ไม่ได้นะ พอแล้วฉันเลิกตาม สรุปก็คือไม่ได้ของอะไร รถ RV หนีไป มันขับหายไปแล้ว แล้วก็แบบว่า มันหลอกฉันอีกหนึ่งเซตก่อนหน้านั้น หลอก mini boss ของฉัน เรื่องว่าแบบเจอมือถือแล้วนะอะไรเงี้ย แบบเพอเจอร์อีกหรือว่าเราจะมาลองกดดูอีกครั้ง ฉันไม่ได้เช็คมาหลายวันแล้ว เพราะว่ามันหยุดอัพไป ฉันก็เลยเลิก เอาละค่ะ เราจะมาเช็คแบบ real time เวลาที่แท้จริง มันยังหยุดอยู่ที่วันที่ 12 กันยาตอน 6:22 หยุดอยู่ที่เดิม เหี้ยจริง กูนี่ขุดดินแล้วก็ยังไม่เจอ ตอนนั้นแบบพยายามแบบ ดินมันแข็งจังเลยนะ อีเจ้าของบ้านแถวนั้นก็แบบ ไม่มีเธอไม่มี ไม่มีใครเอามาฝังหรอก ฉันก็คิดอยู่ว่านางทุบ แต่ว่าแบบมันลายไหมล่ะ มีถึงขนาดแบบ เจอมือถือแต่มือถือแบบโดนทุบ กูแบบ เพื่อนรูเมทกูเหมือนแบบ นั่นไง มึงไปทำมันแค้นไง มึงไปทำเต็นท์มันพังเนี่ย มันเลยทำลายมือถือกูแบบ <laughs> คือตอนแรกฉันคิดว่าเหมือนแบบ มันเพื่อนฉันเหมือนแบบนี่ไง มึงไม่ได้ แบบกูไม่ได้ มึงก็ต้องไม่ได้ <laughs> แล้วทำลาย แล้วก็เหมือนแบบว่า อ่ะ ตอนแรกเพื่อนกูก็คิดไปอย่างเงี้ย แต่ในใจกูอ่ะ คือเข้าใจว่าเหมือนแบบ คือมันอยากจะแบบให้พ้นผิดว่าแบบฉันไม่ได้ขโมยไปอ่ะ โดยการที่แบบ ทำลายแบบพังแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ โอ้ มาเจอแบบมันพัง แล้วแบบ ไม่ ว่า มึงหลอกกู เนี่ย เดี๋ยวดูกันว่ามีรูปป่ะ กูละขำจริง นี่จ้ะ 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 นี่คือสิ่งที่นางเอามาจ้ะ โอเคจ้ะ นี่ มันบอกสีเขียว เออ แล้วมันบอกว่าเนี่ย พังมากเลย มันแบบ crushed เออ กูแบบเขียวไหนก่อนนึกภาพปะ กูบอกว่าไม่ ของฉัน iPhone 12 นะ ของฉันสีเขียว แล้วนางก็บอกว่า เออ มันบอกว่าเมื่อวานมันก็บอกว่าสีเขียว แต่ว่าตอนเนี้ย เขาบอกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เขามี เข้าใจไหมมึง แล้วมึงจะไปเอาอะไรไปสู้ มึงจะไปเค้นมือถือเขียวจากมันได้ยังไง มันไม่มี นี่คือสิ่งที่มันมี เข้าใจไหม มีรุ่นนี้ก็แสดงว่าเขาเล่นวินเทจประมาณนึง กูไม่รู้แล้วมึง กูยอมไอ้เหี้ย พวกเหี้ยนี่ ตำรวจเงียบหาย มือถือก็ไม่ได้คืน มีแบบ มีโมเมนต์ให้คาดหวังอยู่ประมาณแบบ 3 ชั่วโมงถ้วน เพราะว่าตอนแรกเหมือนแบบ เออ มันเขาบอกว่าเขาเจอมือถือ เหมือนแบบอีคริสติน่าบอกว่าเจอมือถือ มาบอกมินิบอส แล้วมินิบอสก็มาบอกกูว่าแบบ เฮ้ยนางบอกว่าเจอมือถือกูแบบลุ้นมาก ลุ้นมาก เสร็จปุ๊บก็บอกว่า อุ๊ย แต่ว่ามือถืออะ พัง เหมือนแบบ บุบสลาย แบบไม่ได้เรื่องแบบ crush อะไรอย่างเงี้ย เออ มือถือสีอะไรนะ มือถือเขาบอกว่าสีเขียวอะไรเงี้ย กูก็ ไม่ ฉันบอกว่ามือถือสีอะไร ฉันบอกว่ามือถือสีเขียว แล้วเขาบอกว่า เออ เขาก็บอกว่าสีเขียว ดอก ชี้นิ้ว ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ แล้วแบบว่า กูก็รอแบบ เออ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็มาอย่างที่เห็นนะจ๊ะ โชว์ให้ดูรูปแบบเมื่อกี้นี้ว่า <laughs> นี่คือสิ่งที่นางมี <laughs> อะไรของนาง
จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากตำรวจนะคะ ขอบคุณมากตำรวจลอสแองเจลิส <laughs> เอาเถอะคดีกูมันคงเล็กน้อย เขาก็จะต้องไปจับโจรอะไรที่มันสำคัญกว่านี้ กูก็ทำใจนะคะ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่เรียนอยู่เนี่ยชื่อว่า Groundlings คลาสสุดท้ายอะมึงเป็นคลาสที่แบบฉันว่าวันนั้นมันเป็นวันที่ฉันไม่โอเคมากๆจากการแบบกับเรื่องอีของหายเนี่ยแบบไม่โอเคมาก แล้วแบบว่าก็มาเรียนคลาสนี้ เพื่อนกูบอกว่ามันเป็นคลาสที่แบบ character กูแม่งดีที่สุด ดีที่สุดเพราะว่าแบบ don't give a fuck แบบ zero fuck given แล้วก็แบบจริง แล้วคือฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่คือตอนนั้นคือกูแบบ Zero fuck given เลย เออ แล้วก็คือแบบไปเล่นแล้วก็แบบว่า สนุกมาก แล้วก็แบบว่า เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยอันนี้ดีมากเลย กูก็แบบ แต่ว่าหลังจากเล่นเสร็จเอาลงมาก็รู้สึกว่าทำเหี้ยอะไรลงไปตลอดเวลานึกออกปะเออมันเป็นคลาสที่แบบฉันคิดตลอดว่าฉันจะไม่ผ่าน ฉันนึกว่าฉันจะไม่ผ่าน แต่ปรากฏว่าผ่านแล้วก็แบบ ตื่นเต้นที่ผ่านอ่ะเหมือนแบบว่าเฮ้ยผ่านแล้วก็แบบ เออตอนที่ครูบอกว่าเธอผ่านนะฉันแบบเฮ้ย <chuckles> นึกว่าจะไม่ผ่าน แล้วก็นึกในใจว่าโอ้ยตายแล้วกูไม่ผ่านอะไรเงี้ยเออแต่ก็แบบเออผ่านโอเค